รู้หรือยัง เดี๋ยวนี้เราไม่ต้องออกไปซื้อโกโก้แก้วโปรดที่ข้างนอกแล้วนะ เพราะว่ามันเสี่ยงติดโควิด เราสามารถทำโกโก้แก้วโปรดอร่อยๆ กินได้ที่บ้านเลยกับตัวนี้ค่ะ นี่เลย SMcocoa SM สมส่วนบอกเลยค่ะว่า น้ำตาล 0% กินแล้วช่วย burn ไขมันเน้นๆค่ะ กินแล้วไม่อ้วนแน่นอน มากินกันเลย เติมน้ำร้อนลงไปในแก้วประมาณ 100-150 ml ตามใจชอบได้เลยนะคะ นี่เลยใส่ลงไป1ซอง ทุกคนน่ากินมาก แล้วก็คนๆ เดี๋ยวเราจะมาชิมรสชาติโกโก้แก้วนี้กัน มาดื่มกันเลย อร่อยมากทุกคน หอม กลมกล่อม นุ่มลิ้น ละมุนที่สุดบอกเลย ใครได้กินติดใจแน่นอน